คุณผู้ชมคะเพื่อตอบโจทย์การพัฒนานวัตกรรมของประเทศ และโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจท้องถิ่นในภูมิภาค ด้วยองค์ความรู้ภูมิปัญญาและนวัตกรรม ผ่านแผนงานการส่งเสริมการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนทำให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน ในโครงการพัฒนาสูตรอาหารไก่งวงต้นทุนต่ำโตไวและไก่งวงมีคุณภาพดีค่ะให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่งวงของนักวิจัยไทย เพื่อทำให้เกษตรกรในพื้นที่สามารถลดต้นทุน มีการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ และที่สำคัญนะคะ มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
สำหรับในเรื่องของการพัฒนาสูตรอาหารไก่งวงให้เกษตรกรได้นำไปใช้ประโยชน์นะคะก็สืบเนื่องจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเองนะคะได้ส่งเสริมให้กับคณาจารย์ลงพื้นที่นะคะเพื่อที่จะไปช่วยแก้ปัญหาไปดูโจทย์วิจัยจากเกษตรกรนะคะว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างเพื่อที่จะเอามาช่วยเหลือนะคะแล้วเราก็ได้ไปเจอกับกลุ่มวิสาหกิจผู้เลี้ยงไก่งวงคอนบุรีค่ะเขาก็อยากจะได้อาหารไก่งวงนะคะที่มีต้นทุนต่ำแล้วนำมาเลี้ยงได้ทำให้ไก่งวงโตไวส่งตลาดในระยะสั้นนะคะ สำหรับหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนในการพัฒนาสูตรอาหารไก่งวงในครั้งนี้ค่ะหลักๆก็จะมีทั้งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติแล้วก็กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะคะก็จะให้ทุนสนับสนุนผ่านทางเทคโนธานีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ ในการพัฒนาสูตรอาหารสำหรับไก่งวงนะคะในเบื้องต้นนะคะเราก็ได้ไปเก็บวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่เกษตรกรใช้อยู่ในท้องถิ่นนะคะว่าเขามีการใช้อะไรบ้างนะคะแล้วก็นำมาวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีในห้องปฏิบัติการนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็มีการทำสูตรขึ้นมาให้กับเกษตรกรนะคะก็จะมีหลากหลายสูตรแล้วเราก็เอาไปให้เกษตรกรใช้นะคะในขณะเดียวกันนะคะที่ฟาร์มของมหาวิทยาลัยเองเราก็จะมีการเลี้ยงไก่งวงค่ะควบคู่เหมือนเป็น benchmark แล้วก็ทดสอบสูตรของเราด้วยสำหรับเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะเขาโชคดีตรงที่เขาสามารถเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบอาหารได้หลากหลายเพราะว่าเขาอยู่ในแหล่งของการผลิตไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังนะคะซึ่งเขตนี้ก็จะมีการปลูกมันสำปะหลังเยอะมีการปลูกข้าวโพดนะคะ พอได้สูตรเราก็จะไปอบรมให้กับเกษตรกรนะคะ ทำสูตรอาหารให้เป็นนะคะแล้วก็เอาไปเลี้ยงนะคะสำหรับอาหารไก่งวงนะคะโดยเฉพาะไก่งวงระยะแรกเกิดนะคะจะต้องการโปรตีนค่อนข้างสูงก็คือ 28% ซึ่งตรงนี้ค่ะมันจะไม่มีจำหน่ายในท้องตลาดเกษตรกรเขาอาจจะแบบเอาอาหารไก่มาใช้ซึ่งอาหารไก่เนื้อเนี่ยโปรตีนประมาณ 21ซึ่งก็ไม่เพียงพอฉะนั้นตอนที่เราใช้เทคโนโลยีในการทำสูตรอาหารน่ะเราก็พยายามที่จะมีการใช้พวกกรดอะมิโนพวกนี้เข้าไปช่วยด้วยนอกจากดูวัตถุดิบที่มีเป็นแหล่งพลังงานแหล่งโปรตีนวิตามินแร่ธาตุเขาก็จะมีการเสริมกรดอะมิโนในสูตรอาหารของเขาด้วยอย่างเช่นกรดอะมิโนไลซีนเมไทโอนีนแล้วก็ทรีโอนีนพวกนี้ค่ะการใส่พวกนี้ไปก็จะทำให้ไก่ของเขาเนี่ยโตดีขึ้นนะคะจากที่ต้องเลี้ยง 6-7 เดือนก็ร่นระยะเวลามาเป็น 5 เดือนถึง 5 เดือนครึ่งแล้วก็ได้คุณภาพเนื้อที่ดีกว่าเดิมอะค่ะทุกวันนี้เกษตรกรนะคะกลุ่มนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาอาหารนะคะแล้วก็จำหน่ายให้กับสมาชิก ต้องขอบคุณหน่วยงานหลากหลายนะคะที่มาช่วยเราอย่างเช่นกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะหรืออว.สำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีในอนาคตก็คงต้องขยายงานวิจัยตรงนี้ค่ะไปยังพื้นที่อื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราอย่างเช่น กลุ่มวิสาหกิจผู้เลี้ยงไก่งวงจากจังหวัดนครพนมหรือราชบุรีนะคะที่เขาก็จะต้องการอาหารไก่งวงที่จะเอาไปใช้ในการเลี้ยงไก่งวงให้มันได้คุณภาพเนื้อที่มันตรงตามความต้องการของตลาดนะคะ
จากโครงการนี้เกษตรกรมีความคาดหวังค่ะว่า หากสามารถนำวัตถุดิบในท้องถิ่น หรือวัตถุดิบเหลือทิ้งที่ยังมีสารอาหารอยู่ มาเป็นส่วนประกอบในอาหารไก่งวงได้ ก็น่าจะสามารถลดต้นทุนได้ในระดับหนึ่งค่ะผสานรวมเข้ากับงานวิจัย จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยให้เกษตรกรนั้นสามารถนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง เพื่อที่จะสามารถผลิตอาหารสำหรับเลี้ยงไก่งวงให้ได้คุณภาพ รองรับความต้องการของตลาดได้เพราะตลาดนั้นยังคงมีความต้องการสูงอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยละค่ะ